เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแชร์เทคนิควิธีการหาเงินแบบไวๆแบบไม่ต้องอะไรมากมายเลยครับมาถึงซัดทำเงินทำกำไรเลยครับเดี๋ยวจะแชร์ให้ฟังเพราะเมื่อคลิปที่แล้วที่ผมทำไปนี่ก็ไม่น่าเชื่อว่าจะมีกระแสตอบรับที่ดีมากเป็นเทคนิควิธีการหาเงิน หนึ่งแสน บาทต่อเดือนโดยที่ทำทุกอย่างด้วยตัวคนเดียวเหมาะสำหรับคนที่เป็น introvert ไม่อยากเข้าสังคมเยอะๆไม่ต้องการทีมงานเยอะๆแค่คนเดียวก็ได้ถึงแสนสองแสนอะไรแบบเนี้ยนะฮะผมได้ทำไปแล้วเนาะใครไม่เคยดูสามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับแต่ว่าในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะให้อีกหนึ่งข้อมูลแล้วกันสำหรับคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยอาจารย์ครับผมไม่สามารถที่จะยืนระยะได้นานถึง สองสาม เดือนน่ะตอนนี้ผมต้องการเงินเลยผมต้องการลงทุนแล้วได้เงินเลยต้องการทำแล้วได้เงินเลยเอาแบบวิธีการชาวบ้านชาวบ้านเลยนะเพราะผมไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะฮะได้ดิทำไมจะไม่ได้อยากได้แบบนี้ก็ไม่บอกเดี๋ยวจัดให้นะครับผมมีทุกรูปแบบแต่ผมจะบอกแค่รูปแบบที่ผมทำเท่านั้นนะครับผมจะไม่พูดถึงสิ่งที่ผมไม่ทำเพราะมันคือความรู้ที่แบบปลอมมากๆไม่เคยทำจะไปแนะนำคนอื่นได้ยังไงอ่ะมันปลอมเพราะฉะนั้นวันนี้ให้เต็มที่เลยครับแต่ก่อนที่ผมจะให้สิ่งนั้นนะคุณผู้ชมขอหนึ่งอย่างแล้วกันครับ Comment ให้กำลังใจผมหน่อยเพราะทุกครั้งที่ผมทำคลิปวิดีโอแชร์ช่องทางความรู้แชร์เทคนิคการหาเงินบนโลกออนไลน์ไปเนี่ยผมมักจะโดนบัญชีหน้าม้าเข้ามาด่าผมนะครับซึ่งไอ้หน้าม้านั้นไม่รู้ว่าเป็นในพวกไลฟ์โค้ชต่างๆที่มันมาเพื่อจะแบบทำลายกำลังใจผมหรือเปล่ามาด่าว่าเฮ้ยแชร์วิธีการอย่างนี้เนี่ยคนที่เขาทำงานแบบเปิดคอร์สเขาก็ทำงานลำบากกันได้อะไรเงี้ยเอ้ามันเรื่องของคุณไม่ใช่เรื่องของผมนะฮะผมก็ไม่ได้ขายคอร์สให้ใครอยู่แล้วผมไม่ใช่ปัญหาของผมนะให้ข้อมูลแบบตรงไปตรงมาอยู่แล้วก็แล้วแต่พวกคุณแล้วกันก็หากินกันเองแล้วกันนะฮะเพราะสิ่งที่ผมทำอยู่เนี่ยผมให้เพื่อสาธารณประโยชน์พี่น้องเขาเดือดร้อนอยู่ไปเก็บตังค์เขาทำไมอ่ะนะฮะเริ่มกันเลยดีกว่านะครับคุณผู้ชมคือแบบนี้หลายคนคิดว่าตอนนี้สินค้าทุกอย่างบนโลกที่มีการวางขายเนี่ยนะครับถูกยกขึ้นมาขายบนโลกออนไลน์หมดแล้วเราจะไปหาสินค้าที่มันแปลกใหม่มาขายบนโลกออนไลน์เนี่ยคงจะเป็นไปได้ยากหรือแทบจะไม่มีถูกไหมครับแต่วันนี้ผมมีช่องทางอยู่นะซึ่งช่องทางนี้เนี่ยคุณผู้ชมมันเป็นช่องทางที่ดูโบราณนิดนึงนะแล้วก็เฉพาะทางเฉพาะกลุ่มด้วยครับแล้วเดี๋ยวจะบอกให้วิธีการทำยังไงก็คือผมเนี่ยได้หาสินค้าประเภทหนึ่งที่ยังไม่ค่อยมีคนยกขึ้นมาบนโลกออนไลน์หรือมันอาจจะเป็นสินค้าเฉพาะกลุ่มจริงๆที่มีการยกบนโลกออนไลน์แล้วแต่ว่าจำนวนการสร้างมันน้อยนะฮะเราก็ไปจับสิ่งนั้นนะมาขึ้นบนโลกออนไลน์นั่นคือเกี่ยวกับเรื่องของพวกวัตถุมงคลพระเครื่องนะครับองค์ต่างๆที่มีการจัดสร้างมาเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับสิ่งนี้หลายคนยอมจ่ายให้ง่ายมากกว่าในส่วนของอื่นๆแต่ไม่ใช่ว่าทุกคนที่มาดูคลิปวิดีโอนี้จะต้องเอาวัตถุมงคลมาปล่อยนะครับคุณผู้ชมคุณแค่ปรับปรุงเนื้อหาของผมไปเข้ากับอะไรก็ได้อาจจะไม่ใช่วัตถุมงคลก็ได้อาจจะเป็นสินค้า โอท็อป นะครับหรือว่าสินค้าแบบหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ก็ได้เสื้อผ้ากระเป๋าแบรนด์ทุกอย่างได้หมดอะแล้วแต่คุณจะปรับใช้แล้วกันแต่ว่าในที่นี้ผมจะยกถึงวัตถุมงคลนะเพราะว่าผมมาทำอยู่แล้วที่ผมพูดถึงก็คือในวัตถุมงคลเนี่ยนะครับจะเป็น วัยที่ผู้สะสมเนี่ยนะครับผมมักจะเป็นผู้สูงอายุ แล้วก็เขาจะไม่ค่อยเก่งโซเชียลมีเดียครับคุณผู้ชม บางอย่างเนี่ยนะเขามีการเล่นกันในตลาดออนไลน์คือสูงประมาณนึงแต่ที่บางคนเนี่ยนะครับผมเขาจะปล่อยราคาประมาณนี้ ซึ่งเรามาเทียบดูกันปั๊บมันจะมี gap ช่องว่างของการทำเงินนะครับผมอยู่ประมาณหนึ่งเราก็ไม่ต้องเอาสูงมากเราเอาประมาณนี้กำไรประมาณนี้นะครับกำไรน้อยหน่อยแต่รอบไปไวๆก็สามารถทำเงินได้ พูดแบบนี้อาจจะงงนะมามาดูดิจะพามาดูว่ามันทำยังไงนะครับมามาดูมาดูผมจะเริ่มจากเทคนิควิธีการหาลูกค้าก่อนนะครับว่าเราจะหาลูกค้าได้จากไหน ซึ่งการที่เราหาลูกค้าก่อนแล้วค่อยมาหาสินค้าไปตอบโจทย์เขาเนี่ยวิธีการนี้จะช่วยให้คุณสามารถขายของได้ง่ายกว่าที่คุณแบบหาสินค้ามาก่อนแล้วค่อยไปหาลูกค้าที่หลังนะครับแบบนั้นอ่ะมันเป็นการมโนลูกค้าไม่เอาแบบนั้นขายยากเอาแบบทันใจก็คือให้คุณเข้าไปที่ Facebook ครับสื่อโซเชียลที่คุณเล่นกันนะนะเข้าไปปั๊บต่อมาครับผมให้คุณไปตรงคำว่าค้นหานะครับแค่เพียงคำว่าตามหาเนี่ยนะคุณผู้ชมตามหานะตามหามีดหมอแล้วกันเมื่อกี้พูดถึงวัตถุมงคลนะมีดหมออ่ะปุ๊บแค่นี้พอแล้วกดค้นหาไปครับสิ่งที่พบเจอก็คือแค่พิมพ์คำว่าตามหาเนี่ยคุณผู้ชมจะพบว่าในสื่อโซเชียลมีเดียหรือว่า Facebook นะครับจะไปเฟ้นหาสำหรับคนที่พิมพ์คำว่าตามหาแล้วถามว่ามันมีประโยชน์ยังไงอ่ะคุณผู้ชมดูนี่ตามหามีดหมอควานช้างฝักไม้อะไรต่างๆ Comment มาได้ครับนี่ตามหามีดหมอมาบูชาครับนี่ตามหาตามหาเลขโค้ดเนี่ยนะครับคุณผู้ชมมาตามหาตามหาตามหาเพียบเลยครับซึ่งคำว่าตามหาตามหาเหล่านี้เนี่ยคุณผู้ชมสำหรับคนทั่วไปมองว่าก็ปกติเนี่ยอาจารย์เขาหาของนะแต่สำหรับคนที่ทำงานบนโลกออนไลน์หาเงินบนโลกออนไลน์สิ่งนี้มันคือเงินคุณต้องเปลี่ยน mindset ใหม่นะสิ่งนี้มันคือเงินเปลี่ยนไอ้คำว่าตามหาตรงนี้ให้กลายเป็นเงินของเราให้ได้เมื่อคุณเข้าใจ keyword แล้วนะครับว่าไอ้คำว่าตามหาเนี่ยมันคือเงินใช่ไหมให้คุณพิมพ์คำว่าตามหาแล้วตามด้วยสิ่งของที่คุณอยากจะขายเอาไปเช็คดูว่าของของคุณจะขายได้ไหมเช่นตามหากระเป๋าหลุยส์วิตตองมีไหมตามหาแก้วรุ่นนั้นรุ่นนี้มีไหมตามหารองเท้ารุ่นนั้นรุ่นนี้คุณลองพิมพ์ไปดูนะมีขึ้นไหมถ้ามีขึ้นนั่นหมายความว่าเฮ้ยมีตลาดรับรองมีคนสนใจเยอะคุณก็ไปหาสินค้าได้เลยนะอย่างในกรณีที่ผมยกตัวอย่างเมื่อสักครู่ตามหามีดหมอก็จะมีขึ้นมาใช่ไหมครับแต่คุณถ้าจะให้ดีเลยคุณระบุไปได้ว่ามีดหมอของใครแน่ๆเดี๋ยวจะมีคนหลายคนบอกโอ้ยอาจารย์แหมอาจารย์ทำท่าเป็นพูดไปทำเองหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะมานี่มานี่มานี่คนเรามันร้อยพ่อพันแม่นะฮะอ่ะมาดูนี่ฮะนี่คุณผู้ชมนี่กี่เล่มฮะนี่นี่นะครับอ่ะนะรุ่นรุ่นไม้ตะพดนู่นนู่นนี่ นะทำจริงครับไม่งั้นไม่แนะนำฮะไม่ทำจริงไม่กล้าแนะนำนี่ฮะนี่เต็มตู้ครับพระเหรียญพระต่างๆนะครับนี่ไม่ทำจริงไม่กล้าแนะนำครับไม่กล้าพูดด้วยอายปากเพราะฉะนั้นผมทำจริงเราไปหาสินค้าจากออนไลน์ที่ราคาประมาณนี้แล้วยกขึ้นมาบนโลกออนไลน์นะครับผมแล้วกิน gap ช่องว่างแต่ว่าไม่ต้องมากอย่างที่บอกไปกินประมาณนึงนะครับแล้วคุณก็จะได้แบบปล่อยไวแล้วเอาเข้าออกไวนะครับแบบนี้ทำเงินได้ไวกว่านะครับผมแล้วที่สำคัญก็คืออ่ะแบบนี้หลักเกณฑ์ก็คือหลังจากคุณมีสินค้าคุณมีลูกค้าแล้วนะครับลองเอามาจอยกันนะแล้วคุณจะขายได้ตกลงราคาแค่เพียงแค่ว่าคุณไม่ขาดทุนเนี่ยได้กำไรบ้างเล็กน้อยก็โอเคแล้วถูกไหมครับแต่ปัญหาหนึ่งที่ตามมาคือหลายคนอ่ะใช้วิธีการผมเหมือนกันพิมพ์คำว่าตามหาแล้วปรากฏว่า อาจารย์พิมพ์คำว่าตามหาไปแล้วแต่โพสต์อะมันเป็นโพสต์เก่าโพสต์โบราณมากแล้วโพสต์มันนานมาแล้วเนี่ยอาจารย์ทำไงดีอะไอโพสต์ที่ใหม่ๆสดๆแล้วไอคนที่เขามีของเขาขายไปแล้วทำไงดีครับอาจารย์เคยบอกแล้วนะครับว่าเวลาที่คุณจะทำงานบนโลกออนไลน์เนี่ยคุณต้องมี mindset แล้วมองทุกอย่างให้เป็นเงินเป็นทองถูกไหมครับวิธีการแก้ไขง่ายมากคุณลองดูซิว่าไอสิ่งที่คุณตามหาอยู่เนี่ยมีคนถามหาอะไรเยอะสุดเช่นกระเป๋าหลุยส์วิตตองกระเป๋าของซีลีนเนี่ยอะไรต่างๆเนี่ยคุณลองดูได้ว่าอันไหนมีการค้นหามากกว่ากันเมื่อมีการค้นหาแล้วอ้าวเฮ้ยไอนี้มันมีการค้นหาเยอะกว่าเว้ยทำไงต่อครับถ้าคุณพร้อมคุณก็ไปซื้อมารอเลยฮะเพราะคุณเห็นแล้วว่าสถิติมันมีมาแล้วสถิติมันมานะคุณก็ซื้อมารอแล้วก็ไปโพสต์ตามกลุ่มได้เลยนะเมื่อมีคนค้นหาแสดงว่ามีคนต้องการนะดีกว่าคุณแบบไปเอารุ่นอะไรมารุ่นลอยๆมาเลยแล้วคุณมาขายมันขายยากนะเหมือนกันครับคุณผู้ชมเริ่มต้นครั้งแรกเนี่ยผมใช้วิธีการคือผมไปดูก่อนว่าเฮ้ยเขาตามหาอะไรวะมีดหมอรุ่นนี้ใช่ไหมอ่ะโอเคมีดหมอรุ่นนี้มีใช่ไหมผมก็วิ่งไปเลยครับผมที่วัดห้วยด้วนนะฮะเนื่องจากว่าอยู่ไม่ไกลจากของผมมากนะก็ไปดูด้วยว่ารุ่นนี้มีเปล่าแล้วก็ไปดูหน้าตู้ปรากฏว่าคนที่เขาขายเนี่ยครับคุณผู้ชมแต่ต้องคุณต้องเช็คด้วยนะเช็คข้อมูลให้ดีนะครับผมมีเก๊มีแท้ถูกไหมแต่ว่ามันดูง่ายครับเพราะว่ามีดหมอเนี่ยเป็นเป็นการสร้างใหม่จะมีข้อมูลมีประวัติเยอะเมื่อคุณศึกษามามากพอแล้วปั๊บนะคุณก็ไปดูแล้วคุณจะเห็นว่าเอ้ยพอมีของปั๊บมีแก็บช่องว่างราคาก็ซัดมาเลยครับจัดมาเลยนะไม่รอช้านะแล้วคุณก็ไปปล่อยขายซึ่งวิธีการนี้เนี่ยก็ทำได้แล้วแก้ไขก่อนนะหลายคนบอกชอบบอกจังนะชอบแบบหาข้ออ้างมาทำให้ตัวเองล้มเหลวเนี่ยเดี๋ยวก็บอกว่าโอ้อาจารย์มีดหมอมันใครจะไปดูได้นู่นนี่นั่นน่ะคือไม่ใช่แค่มีดหมออย่างเดียวไม่ใช่แค่พระอย่างเดียวสินค้าทุกอย่างที่คุณจะขายอ่ะคุณต้องมีความรู้นะเอาไอ้แก้วนี่ก็เหมือนกันเนี่ยคุณต้องมีความรู้กับมันก่อนไม่งั้นใครจะมาซื้อคุณน่ะนะพอคุณจะขายอะไรปั๊บคุณเห็นแล้วมีคนตามหาสักอย่างหนึ่งคุณไปศึกษามันลึกๆหน่อยนะอย่างแก้วเงี้ยแก้วเรซินนะครับผมรูปซีรีส์ Game of Thrones เนี้ยคุณก็พูดได้ใช่ไหมเออเนี่ยนั่นแหละคุณก็ให้มันรู้ๆไปก่อนนะไม่งั้นถ้าเกิดคุณไม่มีความรู้เกี่ยวกับสิ่งนั้นเลยอ่ะคุณจะไปขายเขาได้ยังไงถูกไหมฮะนี่คือเบื้องต้นเมื่อคุณมีของมีลูกค้าคุณขายกันเปิ้งจบคุณก็รับเงินแต่วิธีการนี้เนี่ยคุณจะต้องขยันหน่อยนะมันไม่ใช่ passive income นะอันนี้เป็นวิธีการแบบ active income ทำก็ได้เงินไม่ทำไม่ได้เงินเพราะฉะนั้นเมื่อคุณทำตรงนี้ประกอบไปด้วยแล้วคุณก็ไปดูคลิปเก่าที่ผมสอนวิธีการหาเงินแบบ หนึ่งแสน บาทต่อเดือนไปด้วยอันนั้นคือแบบ passive income ทำเสร็จแล้วปั๊บเป็นมรดกเงินค่อยๆไหลเข้ามาเข้ามาเข้ามาเอามาประกอบกันปั๊บคุณจะเติบโตได้ไวขึ้นนี่คือเทคนิคที่ผมแชร์โอเคไหมครับสรุปง่ายๆนะการหาเงินไวคือหนึ่งครับคุณตามหาลูกค้าก่อนดูซิว่าลูกค้าของคุณต้องการสินค้าอะไรสองครับไปหาสินค้ามารองรับพอหาสินค้ามารองรับแล้วปรากฏว่าตอนนี้คือลูกค้าเขาได้ของหมดแล้วทำไงให้ดูสถิติครับว่าคนค้นหาอะไรเยอะสุดแล้วคุณก็ไปหาสินค้านั้นมารองรับการค้นหาเวลาที่มีคนค้นหาข้างหน้าคุณขายได้เลยหรือคุณไม่ต้องรอครับทำการตลาดแบบเชิงรุกครับไปโพสต์ตามกลุ่มต่างๆและปฏิบัติตามกฎกติกาของเขาก็สามารถขายได้เช่นกันนะครับผมนะแชร์ให้แล้วครับอยู่ที่ว่าคุณผู้ชมจะสู้และลุยแค่ไหนนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับวิธีการของผมเนี่ยวันนี้ที่คุณฟังอยู่เนี่ยมันก็ล้าหลังไปหนึ่งวันแล้วเพราะว่าผมพูดในวันที่สมมติว่าผมพูดวันเนี้ยวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมใช่ไหมคุณมาฟังวันที่สิบสองมันหมายความว่าความรู้มันล้าหลังไปแล้วหนึ่งวันเพราะฉะนั้นคุณต้องเอาไปปรับใช้กับเนื้อหาของคุณด้วยนะครับผมโอเคเนาะขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ